สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ หลังจากประกาศตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้ในงาน สามพัท Line Up สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีการปล่อยทีเซอร์ Coffee Melody The Series เพลงที่รักออกมาให้เห็นถึงความหวานของสองหนุ่มที่เรียกได้ว่ากาแฟยังหวานก็ว่าได้ โดย M.Flow Entertainment นำทีมโดย มิ้นท์วรันรักษ์พรประวีวรกุล และเติร์กคหบดีกัญจารึก จับเอาพาเวลนเรศ พร้อมเผ่าพันธุ์ ประกบคู่กับเบนซ์ภานุพันธ์วงจร หนุ่มน้อยสายคิ้ว ติดตาม Coffee Melody เพลงที่รักทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เริ่ม สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นตอนแรก ทางช่อง สาม เอช ดี และรับชมย้อนหลังได้ทาง สาม plus
ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับเติร์กข้าบดีกันจาเอ่อเติร์กข้าบดีกันจารึกนะครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเปิดตัวร่วมงานกับทางช่อง สาม และสาม plus เปิดใหญ่นะครับแล้วก็เรื่อง Coffee Melody เนี่ยเป็นเรื่องราวความรักระหว่างบาริสต้าหนุ่มกับนักแต่งเพลง นักแต่งเพลงเนี่ย มีโจทย์ที่ต้องแต่งเพลงรัก แต่ปรากฏว่าไม่มี passion คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก จนกระทั่งไปเจอบาริสต้าหนุ่มหล่อหรือว่าเพลงรักนั่นเองนั่นเองนะครับ ก็ปรากฏว่ามันจะมีความน่ารักความน่าหยิกระหว่างกัน ก็คืออยากจะให้ผู้ชมเนี่ยรุ้นไปด้วยกันว่าเดือนอี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะใจเพลงรักได้หรือเปล่าครับ คือเอ่อจริง ๆ เบื้องต้นเลยเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเริ่มจากละคร prime time เนาะเสร็จเราก็มีความรู้สึกว่าเราถนัดในเรื่องของดราม่าบวกกับว่าเป็นช่วงที่โควิด แล้วเราเปิดร้านกาแฟพอดี มันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็เราเนี่ยต้องการจะมีนิยายที่เป็นของเราเอง ก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นโรแมนติกแล้วเนี่ยดราม่าหนักเลยฮะเดือนอี้กับเพลงรักเนี่ยรับรองว่าผู้ชมนี่ถ้าเกิดได้ดูนะครับ มีต่อมน้ำตาแตกแน่นอนครับผม ก็อ่ะ
<laughs>
คิวมิ้นบ้างอ่ะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ น้องๆ น่ารัก แล้วก็ทำการบ้านกันอย่างเต็มที่มาก เรามีเวิร์กช็อปมีอะไรอย่างงี้เนาะน้องๆ ก็แบบมาให้ ให้ความสำคัญกับการซ้อมต่างๆ มาก เราเตรียมงานกันก็ค่อนข้างที่จะนานเลย แล้วก็พอเวลาถ่ายทำอะค่ะ พอน้องๆทำการบ้านดี ทุกอย่างมันราบรื่นมากๆค่ะ
ครับครับจริงๆก็เรื่องนี้นะฮะเตอร์ก็เปิดตัวในฐานะผู้จัดซีรีส์เต็มตัวนะครับเราก็ค่อนข้างคาดหวังว่าอยากจะให้แฟนๆเนี่ยถูกอกถูกใจแล้วก็นอกเหนือจากแฟนๆที่ชื่นชมหรือว่าชื่นชอบซีรีส์อยู่แล้วเนี่ย คนที่ชอบดูละคร prime time ก็บอกเลยว่าสามารถดูเรื่องนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราทำซีรีส์วายแต่นำเสนอเอ่อนำเสนอในแง่มุมที่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อครอบครัว ความรักความผูกพัน ก็อยากจะให้ดูว่าเป็นซีรีส์วายที่นำเสนอแง่คิดดีๆ ความรักก็อยากจะให้เอาใจช่วยนักแสดงนำทั้งสองท่านด้วยครับ
ก็พี่เติร์กนิสัยดีมากครับ คือเราคุยกันและเข้าใจแล้วเขาพี่เขาให้คำแนะนำตลอดเวลาสมมติก่อนจะเข้าซีนอย่างเงี้ยพี่เขาจะสอนตลอดว่าอะไรต้องยังไงมุมกล้อง พอดีผมก็นานแล้วเนาะสามปีแล้วไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากก็เลยพี่เขามาเหมือนเรียกอะไรปลุกปลุก skill การ
ครับ ฮะ
acting ขึ้นมาหน่อย
ครับ
ครับอย่างที่พาเวลบอกเลยก็พี่เติร์กจะคอยนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ตลอดก็คอยสกรีนคอยดูให้ตลอดว่าแบบมุมนี้ดีไม่ดีการแสดงเป็นยังไงก็ให้คำแนะนำเรื่องการแสดงอะไรต่างๆตลอดเลยครับผม
ครับ ไม่ได้ไม่ได้นั่งกดดันนะครับคือเราเราอยากเอาใจช่วยน้องๆ
ไม่ได้กด ไม่กดดันไม่กดดัน
เพราะว่าแต่ว่าต้องต้องต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมภูมิใจในตัวนักแสดงทีมดีมาก จริงๆในในฐานะครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้องพาเวลแล้วก็น้องเบนซ์เนี่ย โดยเฉพาะตัวน้องเบนซ์เองเนี่ยทำการบ้านมาเป็นอย่างดีดูแล้วเราเชื่อ
ขอบคุณครับ
ดูแล้วเราเชื่อว่าเขาคือเดือนอี้แล้วเวลาเราตรวจงานเนี่ยนะครับ เวลาอยู่ในห้องตัดเนี่ยเราดูไปแล้วเราร้องไห้ตามไปกับเขา เรารู้สึกอยากเอาใจช่วยเขา แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องพาเวลเนี่ยเล่นออกมาเป็นการพลิก character เพราะว่าเท่าที่ทราบคือก่อนหน้านี้น้องจะเล่นใน character ที่ดูแล้วดุดัน ปรากฏว่าเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นเอ่อเจ้าชายกาแฟที่แบบนิ่มๆนุ่มๆเป็นคนอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่น
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนมีปมในใจ ก็เรื่องนี้ดีใจมากครับที่ได้ได้ร่วมงานกับน้องทั้งสองคนครับ ถามว่าแรงไหม แรงในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องการจะนำเสนอในเรื่องของความรักความผูกพัน ฉะนั้นเนี่ยซีรีส์วายเนี่ยการที่เราทำออกมาเรื่องนึงเนี่ยมันมีหลายแง่มุมมากที่เราจะนำเสนอ เรื่องนี้เราอยากจะให้เป็นเรื่องรักกุ๊กกิ๊กเอาใจช่วยความผูกพันในครอบครัวมากกว่าครับ ถามว่ามีฉากฉากจูบหรือว่าฉากให้แฟนๆฟินกันไหม อันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่ามีแน่นอนครับ ก็อยากจะให้ติดตามดูกันนะครับ เอ่อ OnlyFans คือตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าถ้าเกิดลง OnlyFans เนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นโมจิสองก้อนกอดกันหรือเปล่า <laughs> ตัวตัวเอก อันนี้เป็นการแซวกันนะจริง ๆ น้องเขาเขาน่ารักถามว่าลง OnlyFans ไหมก็เราเอาเป็นว่าผมอยากจะให้คนที่ดูละคร prime time เปิดใจกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยมากกว่าครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นำเสนอเนี่ยก็คือเน้นหนักในเรื่องดราม่า OnlyFans ไว้ก่อนฮะคุยกันที่หลังครับ ครับก็จะบอกว่าอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นว่า มันดราม่ามาก บางบางส่วนยังไม่อยาก spoil ไม่อยาก spoil แต่ว่าในระหว่างที่ดำเนินการไปเนี่ยสิ่งที่เราจะให้คนดูคือความสุขก่อน แล้วเขาจะได้ดูว่า conflict หรือว่าความขัดแย้งในเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะสิ่งนั่นแหละครับที่จะทำให้คนดูดูแล้วเนี่ยต้องคอยเอาใจช่วยทั้งสองคนครับผมครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่อง Coffee Melody เพลงที่รักด้วยนะครับ ทางช่อง สาม เอช ดี และรับชมย้อนหลังแบบ Exclusive ได้ทาง สาม plus นอกเหนือจากซีรีส์หรือว่าละครที่จะ on air ทางช่อง สาม แล้วเนี่ย เรายังมีวงดนตรีที่เราจะเดบิวต์จริงๆ จากเรื่อง Coffee Melody วง The Winter ครับ มิ้นฝากหน่อยวง The Winter
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่านอกจากน้องเบนซ์กับพาเวลแล้วเนี่ยคือยังมีกองทัพน้องๆอีกหลายคนมากที่เขาแบบมีความตั้งใจมากก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็น้องๆวง The Winter จะนำเสียงเพลงออกมาจากจอให้ทุกคนได้ชมและก็ติดตาม เอ็ม วี กันแน่นอนค่ะ
ก็ผมพาเวลนะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์ Coffee Melody เพลงที่รักด้วยนะครับ ใกล้จะ on แล้วนะครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ ห้าทุ่มตรงทุกวันจันทร์นะครับ ดูได้ที่ไหนครับคุณเบนซ์
ครับผมก็ดูได้นะครับบนทีวีกด สามสิบสาม แล้วก็มือถือกด สาม plus ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง สาม plus ครับ
And for international fans, you can watch on viki dot com, and Japanese fans, you can watch on F O D dot com.
นี่
Thank you very much.